สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท99นะคะ สวัสดีชาวราศี ธนูทุกท่านนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงแบบไพ่ออราเคิลและหลักของดวงดาวนะคะ ของชาวราศีธนูนั่นเอง ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้า ทารอท99นะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ราศีธนูในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในราศีมีน เรือนพันธุได้ตำแหน่งเกษตรตลอดทั้งปีนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพรวมของในเดือนนี้ก็ยังจะคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถขยับขยาย renovate หน้าร้าน คิดสร้างตัวสร้างฐานะย้ายบ้าน renovate บ้าน เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถแล้วก็การสร้างฐานะของตัวเองนะคะ ภาพรวมในเดือนนี้การเงินถือว่ามีความโดดเด่นนะคะ การเงินยังเป็นดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตรตลอดทั้งปีเช่นกัน ถึงแม้ว่าดาวเสาร์ในช่วงจังหวะนี้จะเดินถอยหลังทำให้เงินนั้นเกิดความล่าช้าสะดุดติดขัดไปบ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังถือได้ว่าเงินนั้นมีความมั่นคงปึกแผ่น บางคนอาจจะต้องนำเงินไปเพื่อการผ่อนบ้านผ่อนรถหรือรีโนเวทบ้านรถนะคะ มันจะเหมือนกับมีเกณฑ์การเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายกับเรื่องของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่าลูกน้องคนใต้ปกครองด้วยเพราะดาวบริวารตกอรินะคะ เป็นระยะเวลา2 เดือนก็ บริวารลูกน้องนะคะ ลูกหลานไม่ค่อยจะอยู่ใต้อาณัติสักเท่าไหร่ control ยากหรือไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะ การเงินดีหาโอกาสทำบุญทำทานด้วยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือไหว้เจ้าที่เจ้าทางในบ้าน หรือทำบุญล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ สุขภาพก็ต้องระวังด้วยมีเกณฑ์การเจ็บป่วย เกี่ยวกับเรื่องของช่วงหลังโรคออฟฟิศซินโดรมเหน็บชานะคะ และเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาด้วยนะคะ การงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะคะ การงานของคุณคือดาว พุธนะคะ ซึ่งจะมีการเดินวิปริตนะคะ ก็คือเดินถอยหลังแล้วก็พักองศาช่วง 29 สิงหาถึง 16 กันยานะคะทำให้การงานนั้นอาจจะมีความสะดุดติดขัดแล้วก็ล่าช้าไปบ้าง หรือโดนติติงจากเรื่องของผู้ใหญ่ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของวงการแพทย์การศึกษานั้นจะได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ แล้วก็งานมันหยุดชะงักไปสักนิดนึง แต่ว่ามันเดินถอยหลังอยู่ในเรือนสุภานะคะ ซึ่งก็ยังให้ความหมายแล้วก็ให้คุณไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ มันอาจจะทำให้ลักษณะของงานนั้นเกิดความล่าช้าต้องกลับไปแก้ไขงานเก่าๆ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุภาคือผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งในเรื่องของงาน งานค่อนข้างจะล้นมือ หรือบางทีมันอาจจะมีงานเก่าๆกลับมาให้แก้ไข งานด่วนๆ งานที่ต้องจัดการ เฉพาะช่วงเฉพาะด้านนะคะ จัดการแบบด่วนจีอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของงานเข้ามา แต่ผู้ใหญ่ก็ยังหนุนนำคุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของผลงานอยู่แต่งานมันจะไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พลังงานน้อย พลังงานน้อยสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนื่องจากสุขภาพของคุณ การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเรื่องของสุขภาพจิตมันเหมือนกับคุณจะทำงานได้ไม่เต็มศักยภาพนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผลงานก็ยังจะทำให้เกิดความสำเร็จอยู่นะคะ มีความสำเร็จมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยงานก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ แต่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ตัวเลขบัญชี เอกสารต่างๆนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นส่วนด้วยใครที่มีหุ้นส่วนในกิจการงานก็อาจจะมีปัญหาการพูดคุยกันไม่ลงตัวบ้าง หุ้นส่วนมาจุกจิกคุณนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าคุณตัดในเรื่องของอารมณ์ร้อนใจร้อนลงไปบ้างนะคะ แล้วก็ ให้ตัวเองมีพลังงานสักนิดนึงนะคะ พยายามสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในเรื่องของงาน เพราะว่าค่อนข้างจะขี้เกียจดาวอังคารตกอรินะคะ ไม่ค่อยจะมี passion หรือไม่ค่อยจะขยันในเรื่องงานสักเท่าไหร่ มันทำให้งานเนี่ยมันดองแล้วก็มันเกิดความล่าช้าได้นั่นเองนะคะ การเงินกันบ้างนะคะ การเงินสำหรับชาวราศีธนูนะคะ การเงินคือดาวเสาร์ซึ่งยังได้ตำแหน่งเกษตรตลอดทั้งปีเลยนะคะ แม้ดาวเสาร์จะเดินถอยหลัง มันทำให้การเงินล่าช้าด้วยนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การใช้จ่ายเรื่องเงินไปกับเรื่องเก่าๆ พันธะภาระ เก่าๆอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันระวังในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน ใครที่ขอเครดิตสินเชื่อกู้เงินอะไรไว้มีเกณฑ์ที่จะได้รับอนุมัตินะ แต่ทำอะไรที่มีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนในเดือนนี้ดาวพุธเดินถอยหลังดาวหุ้นส่วนดาวเรื่องของการติดต่อเจรจาในเรื่องงาน ให้รอหลังจากวันที่ 16 กันยายนไปก่อน โดยเฉพาะถ้าจะพูดคุยตกลงอะไรกันเรื่องเงินมันจะถูกชักกระเยอะนะคะ ต้องรอสักนิดนึงหลัง 16 กันยา น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ คนรักเพศตรงข้ามหนุนดวงคุณในเรื่องของการเงิน มีดวงที่จะได้รับเงินหรือมีโชคจากเรื่องของความเสน่หาด้วยนะจ๊ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาตกลงที่เราอาจจะค่อนข้างเสียเปรียบ หรือจะเจอคู่แข่ง หรือคนที่เราดีลงานประสานงานด้วยเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเล่นแง่เล่นง่ามสักนิดนึง จุกจิกเยอะแต่ติดต่อค้าขายกับต่างชาติหรือคนอายุมากกว่าดีนะคะ แต่ถ้าเป็นคนอายุน้อยกว่าเนี่ย คืออย่างที่บอกว่าดวงบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าไม่ได้เสริมดวงชาวราศีธนูอยู่แล้วในเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงเนาะ แต่ภาพรวมการเงินยังเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ และในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีธนูที่โสดอยู่นะคะ ความรักของคุณในเดือนนี้ดาวพุธเดินถอยหลังมันอาจจะทำให้รักนั้นมันไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่ หรือระวังความรักที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เข้ามาหลอกให้คุณโอนเงินนะคะ เข้ามาในเรื่องของการค้าการขายธุรกิจมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงแลกเปลี่ยน แรกๆก็ดูหยอดคุณดีนะคะ แต่หลังๆคุณมักจะเสียเปรียบเสียรู้เขาในเรื่องของเงิน อย่าไปลงทุนทำอะไรร่วมกัน แล้วก็ระวังเขามาหลอกให้โอนเงินให้อะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นความรัก ที่มันมีในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินอะไรแบบนี้เจือปนด้วยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็มามาหายๆนะสำหรับคนโสดถือได้ว่ายังไม่ค่อยดีโดยเฉพาะการพบรักจากออนไลน์นะคะมีโอกาสที่จะถูกหลอกเสียผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเขาอาจจะมีหนี้สินก็คือจะเจอคนที่เขาไม่ค่อยที่จะ มีสถานภาพทางการเงินดีสักเท่าไหร่หรือเข้ามาเพื่อต้มตุ๋นหรือหลอกเราในเรื่องของเงินจะเจอคนที่มีภาระหนี้สินเยอะโดยเฉพาะคนที่เจอทางออนไลน์อาจจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ และชาวราศีธนูที่แต่งงานมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วความรักในเดือนนี้ยังดำเนินไปในทิศทางที่ดีอยู่ความรักมาควบคู่กับการเงินถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องของการงานคุยการตกลงกันไม่ลงตัวไปบ้างหรือมีปัญหากันในเรื่องของการสื่อสารช่วงประมาณ29สิงหาถึง16กันยายนนะคะเพราะดาวความรักมันเดินถอยหลังควบคู่กับเรื่องงานด้วย บางทีอาจจะทะเลาะกันเรื่องงานทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับการคุยงานกันหรือต่างคนต่างทำงานไม่ได้มีเวลาให้กันนะคะมันจะเป็น ในเรื่องของเวลาต่างคนต่างหาเงินต่างคนต่างทำงานแต่ก็ยังเกื้อกูลกันดีเรียกได้ว่าเป็นความรักที่ยังประคับประคองแล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองนะคะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้ต้องระวังสุขภาพของ คนอายุน้อยกว่าลูกหลานบริวารหรือคนใต้ปกครองลูกน้องนะคะและสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวโรคเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะพยายามหาวิตามินที่บำรุงเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกไขข้อข้อต่ออะไรแบบนี้แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงหลังออฟฟิศซินโดรมอาการนอนน้อยนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่หลับนอนดึกและเกี่ยวข้องกับเรื่องของปอดหลอดลมทางเดินหายใจไอจามเสมหะในลำคอด้วยนะคะ โชคลาภกันบ้างค่ะโชคลาภของชาวราศีธนูในเดือนนี้บอกได้เลยว่ามาจากเรื่องของการมูเตลูนะคะ มูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของกุมารก็ได้นะคะหรือเกี่ยวข้องกับนางไม้พวกพี่สาวอะไรแบบนี้นะคะแม่นาคแม่ตะเคียนอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตระกูลแม่นะคะก็จะเสริมดวงชาวราศีธนูหรือทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านพักคนชรานะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ดีที่สุดกตัญญูกับบุพการีพาท่านไปซื้อเสื้อผ้าพาท่านไปทานอาหารนะคะแล้วก็อย่าลืมไปมูเตลูด้วยรับรองว่าจะช่วยเสริมดวงแล้วก็ทำให้ชาวราศีธนูมีโชคมีลาภจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนในครอบครัวนั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการทำนายดวงประจำเดือนกันยายนของชาวราศีธนูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะและใครที่อยากจะอัปเดตดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะชื่อช่องกับชื่อเพจเราเป็นชื่อเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ